หากใครกำลังประสบปัญหาเรียนภาษาอังกฤษไม่เข้าใจทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ หรือผู้ใดสนใจที่จะสอบเข้าโรงเรียนนายสิบทหารบก แต่ยังไม่เก่งภาษาอังกฤษ ผมขอเสนอช่องทางที่จะแก้ไขปัญหาการใช้ภาษาอังกฤษของท่าน นั่นก็คือ Cryptony Basic English ซึ่งสอนโดยเจ้าของช่อง Cryptony Channel ครับ โดยผู้สมัครจะได้เรียนแบบออนไลน์ตัวต่อตัวผ่าน Google Classroom และสามารถเลือกเวลาเรียนเองได้ในราคาเพียงท่านละ สามร้อย บาทต่อ หนึ่ง ชั่วโมงครับ หากใครสนใจมีลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามที่เคารพครับ กลับมาที่ช่อง Cryptony Channel เช่นเคยครับ ตอนนี้ผมก็เจอปัญหา เป็นปัญหาที่น่ากลัวมากเลยก็คือเครื่องบินฝ่ายอเมริกานะครับ จากทั้งหมด หก ลำเนี่ยตอนนี้มีอยู่ ห้า ลำกำลังตามผมมา เนื่องด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างนะครับ ทีนี้ด้วยเหตุผลที่ว่าผมมีแค่ลำเดียวเนี่ยคำถามคือผมจะสามารถจัดการยังไงให้หมด อันนี้คือโจทย์นะครับ ถือว่าเป็น challenge อย่างหนึ่ง และสำหรับใครที่เข้ามาดูก็ถือว่าเป็นเทคนิคไปในตัวด้วยนะครับ เอาไว้ฝึกฝนกันเนาะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นวิทยาทานสำหรับใครที่เล่นเกมนี้ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าใครที่หัดเล่นด้วยเทคนิคของผมเนี่ย อาจจะต้องเหนื่อยหน่อย อาจจะต้องเครื่องบินพังสัก สี่ห้า ครั้งนะครับ กว่าจะจับจุดได้ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีวิธีไม่เหมือนกัน เพราะอะไรเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ตอนนี้ผมก็ล่อเครื่องบินมานะ โอเค ผมกำลังจะจัดรูปขบวนเครื่องบินให้เขาเรียงสวยๆนะครับ ด้วยเหตุผลบางอย่างเนาะ โอเค ตอนนี้นะ เขาอยู่ข้างหลังผมหมดแล้ว แล้วก็ดูเหมือนจะเกาะติดกันด้วย ถือว่าเป็นอะไรที่ดีครับ สิ่งที่ผมจะทำเลยก็คือเดินหน้าเต็มกำลัง แล้วก็ไปทางภูเขาครับ แต่เมื่อใกล้ภูเขาผมจะลดความเร็วแบบฉับพลัน โอเค ตอนนี้ก็ใกล้นะครับ ลดความเร็วนะ ให้ต่ำกว่าครึ่งหนึ่ง แล้วสิ่งที่ผมจะทำเลยก็คือยกหัวขึ้น แล้วก็ค่อยๆไต่อย่างนี้ครับ ชิวๆเลย กางล้อเปิดแฟลปนิดหน่อย กันไว้เผื่อว่าเครื่องบินจะพังนะครับ โอเค อันนี้ก็คือผมก็ค่อยๆไต่ขึ้นไปนะ หนึ่งลำ ไปนะครับ สอง สาม สี่ แล้วก็ห้าครับ อันนี้ก็คือวิธีการจัดการกับเครื่องบิน ห้า ลำโดยไม่ต้องเปลืองกระสุนเลย อ่า แล้วก็เจอ พี สามสิบแปด อีกนะครับ ตอนนี้ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมก็จะใช้วิธีเดิม สบายๆ เค ไอ หกสิบเอ็ด ลำเดียวนี่สามารถที่จะจัดการกับฝูงบินอเมริกันได้ทั้งฝูง โดยที่ไม่ต้องเปลืองกระสุนเลยนะครับ ชิวๆ เนื่องด้วยว่า พี สามสิบแปด Lightning เนี่ย ความเร็วค่อนข้างจะสูงพอสมควรดังนั้นก็ ใช้เวลาแป๊บเดียวครับถ้าเกิดเขาจะมาหาผม ซูมนิดหน่อย โอ้กล้องซูมอันนี้นี่เห็นดีจริงๆเห็นถึงเรือ Enterprise ตรงนู้นเนี่ยนะครับ ตอนนี้เขาก็เหมือนจะอาฆาตผมมากด้วยสามลำนี้ ตอนนี้เข้าใกล้มาแล้ว จ่าฝูงมาแล้วครับ ผมก็จะดิ่งหลบ แล้วก็จัดรูปขบวนใหม่นะครับตอนนี้ วิธีการจัดรูปขบวนของผมก็คือทำให้เครื่องบินที่บินตามกันมาในลักษณะของแถวตอนเนี่ยอยู่ในแถวหน้ากระดานอันนี้คือสิ่งสำคัญครับ แล้วด้วยความที่ พี สามสิบแปด Lightning เนี่ย ใช้ความเร็วแบบเดียวกัน แล้วก็ไม่มีเครื่องบินประเภทอื่นมารวมกันเหมือนกับของฝูงบินก่อนที่มี Corsair กับ Wildcat เนี่ยมารวมกันดังนั้นเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลยครับถ้าเกิดผมจะจัดการฝูงบินนี้สบายมาก เพียงแต่ว่าต้องรักษาระดับความสูงให้ดีแล้วก็ อย่าประมาท อันนี้สำคัญนะครับ ตอนนี้นะผมก็อยู่ใกล้ภูเขาและภูเขาเนี่ยอยู่ทางทิศตะวันตกของผมเดี๋ยวผมก็จะหักหลบนะสาม สอง หนึ่ง เป็นอ่ามุมสวยมุมสวยครับตรงนี้ ด้วยความที่ พี สามสิบแปด Lightning เนี่ยเขาไวอยู่แล้วดังนั้นผมไม่ต้องลดความเร็วอะไรมาก ถ้าเกิดจะลดคือค่อยๆลดครับ โอเคตอนนี้ ก็ ใกล้จะถึงแล้วผมก็จะลดลงนิดนึง ให้เขาจับทางผมให้ทันให้เขาจับผมให้ได้ก่อนณจุดนี้ผมต้องรักษาระดับความสูงให้ดี เพราะไม่งั้นเครื่องบินผมจะตกน้ำนะครับ โอเค ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว กางล้อเปิดแฟลปไปก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับ โอเค ตอนนี้เขาก็ยิงนะครับแต่สังเกตไหมครับว่าเขาไม่โดน อ่าหนึ่ง สองสามห้าเรียบร้อยครับ พี สามสิบแปด Lightning ฝูงบินนี้ ตายแบบทุเรศทุรังมากนะครับตอนนี้ บ๊ายบายไปแล้ว ก็ อี พี นี้นะครับพี่น้องครับก็จะมีเพียงเท่านี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆใน Wings of Steel ด่านที่ สิบแปด ของฝ่าย Axis ที่อยากจะเอามาแบ่งปันเอามาแชร์นะครับ เอาไว้แบบ คลายเครียดชิวๆแล้วก็เผื่อเอาไว้เป็นเทคนิคส่วนตัวสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นมือใหม่ในเกม Warbird เกมนี้นะครับแล้วก็ยังไม่ผ่านสักทีผมก็เลยเอามาแบ่งปันให้ทราบกันนะครับ ตอนนี้ผมก็จะกลับไปที่เรืออาคากิเนาะแต่จะไม่ไปจบคลิปตอนนั้นเดี๋ยวผมจะจบคลิปวิดีโอตรงนี้เลยก็อยากจะขอขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตามคลิปจนถึงตอนนี้ และสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกท่านในเพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านสนุกกับการเล่นเกมและการพักผ่อนครับสวัสดีครับ